อุ้ยอุ้ย
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ดีแล้ว
ยเบา
ตายอยู่นี่ครบเลยอีกแล้วก่อไฟอยู่กันด้วย
โอ้ ก่อไฟอยู่กัน
อ้าว
เอา
มาในโชค
ส่งเบ็ดแล้วส่งเบ็ดปลาก็ไม่กิน
อืมหาได้กินอยู่เมื่อนี่
ตาย
ได้ไหมปลา
ไม่ได้เลยนี่ไม่รู้มันไปไหนหมดนี่แลน้ำก็มีนี่ ปลาไม่รู้ไปไหนหมดไม่ได้ครับตัวนึง แลที่นู่น นั่นหนองน้ำเด้นั่นไม่ได้ตัวนึงไม่รู้ไปไหนหมดลา
เดินห้าบบ
เออไป
แลนัวไป
เดือนข้าวไปเล่นในป่าไม่ได้กินนะ กันมาในน้ำไม่มีอะไรก็ข้าวป่าแล้ว ปลาก็ไม่ได้ ตายแล้วทีนี้
อุ้ยเสียงอะไรวะชาวบ้านไหนเลยโอ้นู่นไงชาวบ้านก่อไฟอยู่ดิ ไปนี่มีอะไรมั่งไปดูดิ
ไปเลยดีวะ
ไปไปไป
เฮ้ยทางป้าวะ
ชาวบ้าน
บ้าน
ชาวบ้านไหน
ไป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  ปลาไม่ได้ก็ นาทีมีอะไรกินมั้งแหละ ความหวานนะ
อืมเดินอะไรดิเผื่อเจอ
ไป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  อุ้ยอุ้ย
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้ว
เกือบเหยียบ โอ้ยนี่ใครด้วยเนี่ย
ใครเนี่ย
ใครใครกวดไม้วะ ไปดิ
ได้ใบกันนู่นน่ะ
โอ้
ได้เลยเว้ย
เอาก่อนวะ
ได้แกงแล้วนี่
ได้เก่งละ มามาแล้วไม่ทางป้าอยู่
อยู่เขๆนี่ไม่อยู่ดูชาวบ้าน
เออขอเทียบไปวะ
ไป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 เลยกัน
ไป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 
ผมมีอื่นแล้ว ใครเอาใส่อื่นเนี่ยมีได้ได้มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวแตก
เอา เอา มาปอกตุ้งมาเอา
ใส่ใส่ใส่
เออปอกตุ้งมา ปลอดภัยไปก่อนปอกตุ้งเลยครับผม เออเอาใส่เสื้อบาอยู่ไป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  ไปข้างหน้าปฏินี่ไงนะโยนได้มั้งนะไปไป เออ ส่งเบ็ดไม่ได้ปลาได้ไข่
ชาวบ้านก็ควันร้อยเว้ย เลยดิเลยเฮ็ดเลยมั้ย
มาเฮ็ดแล้ว เฮ็ดได้มั้งมั้ง วนตอกตอกไปนี่ อ้าวเจอแล้วเฮ็ดเลยวะข้าวข้าวโอ้
เอา แม่บังเอิญเว้ย อะไรนี่ เปล่านะ
เฮ็ดเปล่ามานี่
โอ้โหได้
เฮ็ด นู่เฮ็ดเปล่า
เปล่าโอ้โห
อืมได้เหลืองได้เหลืองแล้วทีนี้
ไป
โอ้ไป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 
ได้อื่นแล้วได้อื่นแล้วเนี่ย
ได้เลยได้เลยได้เหลืองแล้ววันนี้
ไว้ไว้เร็วไปได้อื่นแล้วเร็ว
โอ้บ้าหาเฮ็ด เฮ็ดได้หนังสีบาท อ้าว
ได้แล้ว
นึกว่าเฮ็ดว่าเอ้า
บ้าจริงเว้ย
แล้วไม่ครบวันนี้อ่ะ
อะไรเนี่ย
ก็เก่งไงนี่
อืมใครชาวบ้านลืมไหมไหมวะ
นู่นเว้นทางทางเอาถุงมือถ้าเกิดทำพลัดไหมไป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  อืมแล้วไม่ค่อยเกินแก เร็วนำเทแล้วไม่ครบวันนี้ ไปเดี๋ยวไปข้อแรกเพื่อที่มีผา
อ๋อมันจริงชาวบ้านอยู่นั่นไง
รู้จักไหม
ไม่รู้จักไปได้
ไปเลยไปคือไปนะไปก่อนนะผมไปผมหญิงนะ เดี๋ยว ไม่รู้ ลุง ลุง ไม่หันกันเอ้ย ทำไมครับ ทางยา นี่ ลุงทำไรพลัดไปมั้งเปล่าเนี่ย ข้างทาง
ไม่น่ามี ดีแล้ว
เฮ้ยเบา
ตายอยู่นี่ครบเลยอีกแล้ว
ลงไม้ก็ อืมลงไม้กัน
ได้กี่อย่างนี่
ลงไม้แล้ว
โอ้
ผมว่าแกทำพลัดไปมาว่า
แกทำไว้ได้นะ
อืม
ก่อไฟไว้กันด้วย
โอ้ ก่อไฟไว้กัน
ไม่ทนไรเลยตรงนี้ ว่างไปเลย ตายจริงเว้ย ไฟก็มี
อืม
โอ้ติดของเราเลย
อ้าว
ตาก็ยัง
ตาก็มี
โอ้โห
เดี๋ยวไม่จ้อยวันนี้วันนี้แล้ว
ได้แล้ว
นี่ถุงเบ็ดล่าก็ไม่ได้
รถมือแล้วนะ
เดี๋ยวเดินปบค่อย
รถ
เครื่องแกงหน่อไม้วัติ
รถแลมือแล้ว
โอ้ยใส่กะทิ
ใส่กางเกง โอ้ย นั่นแหละ นี่ สุดยอดครับผม
อ้าย
อุ้ยนะห้อมนะ
โอ้ย ไปนอนมาฮิตนะ ไปได้เคล็ดกันมั้ง
ก็กลับ กลับก่อนครับ
กลับบ้านเหรอ
ไปไหนกันนั้น
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไข่ครับให้ทุกตอนนี้ไข่ข้าวสุกแล้วเลือดแต่ไข่ดีแดง ตอนนี้ไข่นกกระจอกเทศ เหลือมทุกหมดเลยนะครับ
ว่ะเรียนเปื่อยเว้ย
เออ เสร็จยังนี่
เอา
หิวแล้วดิ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เหนื่อยแบบนี้ต้องเสร็จแล้วแหละอ๋อ
อุ้ ย
โอ้โหดูดิ
ครับดูสีสันครับสีสันน่ากินมากเลยเจียมไปเลยครับผมนี่
โอ้โห แกงเผ็ดไข่เป็ดใส่หน่อไม้
ไปหาที่กินวะไป
ไปไปหาจะกินมาไปไป
ไปไปไป กินเลยเว้ย
มากินทีนี้ ใช่ ลองเลยคำก่อนนะ
ลองลองลองชิมครับวะลองชิมครับวะ
อ๋อลองเลยก่อน
อุ้ยนะคนคนแบบนี้เลยนะ
ลองเลยก่อนนะ
โอ้ยเอาเลยให้ลุงกระตักก่อน โอ้ย ไงครับเป็นไงครับ
โอ้โหพี่พี่พี่ลงก็เลย อืมเดี๋ยวก็เดี๋ยว
อืมไข่มันมันนะอืม อืมเรื่องเรื่องเลย สุดสุด
ของไทยของไทย มา มา โอ้โห เยี่ยม โอ้จ้าช่วยน้อง
โอ้ยหกหลูบดีนะบอกเลยไม่เชื่อ
นี่เหมียวเองอ่ะ
นี่ซื้อมาเดียวอ่ะ
เยอะมากมือนี้
อือหือ เค็มเว้ย
เอา
ร่อยเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นปังสวยนะ นี่เป็นปังไปนะ ได้ได้ได้หางใหญ่เลยนี่ ผมลงตามเลี่ยมเลย แต่ไม่ไม่มีงาม
แต่ว่า นี่นู่นนี่ได้เพราะว่าหมูร่างกายไง
ไม่มีงามเลย อย่างเดียว เอาเราเหมือนงามเลย ถ้าไม่ไม่ก็ไม่ใช่กวางไงที่นั่งนั่งแบบกินหน่อยนี่กอไปไง พี่พี่กอเหมือน
เลี้ยง
ยานาทีด้วย